ญี่ปุ่นขาสั่นครับ ไทยสถิติท็อป 3 ของโลก จีนเตือนระวังสาวไทยม้ามืด FIVB ชี้ครับคู่นี้โคตรมันโคตรสมศักดิ์ศรีและก็โคตรน่าดู กับการแข่งขันรอบ 8 ทีมในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่เราต้องโคจรมาพบกับญี่ปุ่น ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก หลังจากสาวไทยเราเนี่ยทำช็อกโลกมาแล้วครับ สามารถพลิกชนะทีมชาติจีน 3-2 ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีเลย นับตั้งแต่ปี 2009 นะครับ โอ้โห 14 ปีที่เราไม่เคยผ่านเข้ารอบ 8 ทีมเลยครับ ในศึกชิงแชมป์โลก แต่ว่าครั้งนี้กลับผ่านได้แล้วก็ชนะจีนด้วย ซึ่งเราก็ต้องโคจรพบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในตอนนี้นะครับ หลังแข่งมา 6 นัดแพ้เพียง 1 นัด ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดี และนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะเปรูในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยการเจอกันครั้งนี้สื่อระดับโลกอย่าง FIVB ก็ได้ออกมายกย่องนะครับว่าเป็นคู่ที่น่าดูมากและเป็นบิ๊กแมตช์แห่งเอเชีย เพราะว่าไทยเองก็ถือเป็นทีมที่สามารถพลิกชนะจีนที่เป็นตัวเต็งแชมป์รายการนี้แบบช็อกโลก ส่วนญี่ปุ่นเองก็เป็นทีมวางมาโดยตลอดครับทำให้ FIVB เนี่ยยกย่องว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดู และหนังสือของ FIVB เองก็บอกนะครับว่าคู่ของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะเป็นการพลิกล็อกมากที่สุดในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยชนะจีนที่เป็น 1 ใน 4 ทีมที่ไร้พ่ายในรอบแบ่งกลุ่ม โดยสกอร์ 3-2 เซต โดยชัยชนะในเกมนี้ผู้เล่นตัวหลักอย่างกาญจนาและวริศราต่างก็อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และทำได้ 30 คะแนน และก็ 25 คะแนนตามลำดับ ไทยเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของความใจสู้และการวางกลยุทธ์ของโค้ชที่สามารถล้มจีนได้ ตอนนี้พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศด้วยการชนะเปรู และผู้เล่นที่โดดเด่นอย่างคิโมโตะมิคุที่ทำได้ 16 คะแนน ในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่ากลัวเรื่องของความรวดเร็วในการโจมตี และกลยุทธ์ที่น่าทึ่ง นี่ก็เป็นบทความของ FIVB ครับที่ได้พูดถึงเกมที่ไทยกับญี่ปุ่นจะต้องเจอกัน คือเขาก็บอกจุดเด่นของทั้งสองทีมนะครับ ทีมไทยเนี่ยก็มีจุดเด่นในเรื่องของความใจสู้ ส่วนฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็บอกในเรื่องของความรวดเร็วในการโจมตี ซึ่งเราก็ต้องระวังในจุดนี้นะครับ และก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับ ล่าสุดเนี่ยเพจ Volleyball World เนี่ยถูกใจมากครับ หลังจากจบเกมไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง ในแมตช์ที่ไทยเนี่ยปะทะจีน ซึ่งมียอดผู้เข้าชมเนี่ยมากถึง 1.1 ล้านคนนะครับ แถมติดแฮชแท็ก 4 ในมาแรงด้วย คือต่างชาติเนี่ยแห่ชมเพียบครับ เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนทั่วโลกได้เป็นจำนวนมากไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่ว่าทะลุ 1 ล้านวิวสำหรับแมตช์การแข่งขันไทยปะทะจีนครับ ที่เราพลิกล็อกเอาชนะได้ 3-2 โดยก็มีหลายเม้นต์ของต่างชาติครับที่บอกว่าเป็นแมตช์ที่เหลือเชื่อและน่าจดจำสำหรับทีมไทย และก็ยินดีกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณ ส่วนเม้นต์ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่ายินดีกับประเทศไทยเป็นเกมที่ดีมาก และการทำงานเป็นทีมเนี่ยดีมากๆ ส่วนอีกเม้นต์หนึ่งเขาก็บอกว่า เกมเข้มข้นมากทั้ง2ทีมทำงานหนักเพื่อมาที่นี่และไม่สำคัญว่าใครจะชนะหรือแพ้พวกเขาได้เข้าสู่ความฝันแล้วมันน่าทึ่งมากทีมไทยเนี่ยครับคือเม้นต่างชาติบางส่วนเท่านั้นนะครับก็เข้ามาเม้นชื่นชมในคลิปที่มียอดวิว 1.1 ล้านคนไม่ถึง 24 ชั่วโมงสำหรับสาวไทยเรานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องต่อมาครับสื่อจีนเองก็ออกโรงเตือนญี่ปุ่นการเจอกับไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากทั้งที่ทีมไทยก็ไม่ถือเป็นทีมชั้นนำและความแข็งแกร่งเนี่ยต่ำกว่าหลายทีมแต่ว่าในเซตตัดสินเซตที่ 5 เกมที่เจอกับจีนเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงของทีมจีนดูเหมือนจะตื่นเต้นและประหม่าในขณะที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยดูนิ่งและมีความมั่นใจอย่างน่าทึ่งทีมไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่ควรระวังแม้ว่าพวกเขาจะโดนขึ้นนำก่อนแต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้และแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและพวกเขาก็ยังมีทักษะพื้นฐานเทคนิคที่ดีมากและมักทำได้ดีในช่วงเวลาที่สำคัญซึ่งมักสร้างความกดดันและความยากลำบากให้กับคู่แข่งอย่างเช่น U19 ของจีนที่โดนมาแล้วเนี่ยครับคือสื่อจีนเองก็ออกโรงเตือนญี่ปุ่นเลยบอกว่าระวังสาวไทยดีๆเพราะว่ามีความใจสู้และก็มักสร้างความลำบากความกดดันให้กับคู่ต่อสู้อยู่บ่อยครั้งจีนโดนมาแล้วนะครับซึ่งการเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยมันแน่นอนขนาดสื่อจีนยังออกโรงเตือนเลยครับและสถิติของทีมชาติไทยเนี่ยก่อนที่จะพบกับญี่ปุ่นสถิติก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับโดยเฉพาะผู้เล่นหลักๆที่ติดท็อป3ท็อป5ของรายการชิงแชมป์โลกเลยโดยหลังจากจบการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นไทย U19 ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับติดท็อป 3 นักกีฬายอดเยี่ยมได้แก่วริศราครับเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุด 99 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของโลกอยู่ในตอนนี้และวริศราคนเดิมเนี่ยก็ยังติดท็อปตบยอดเยี่ยมครับทำไป 87 คะแนนส่วนมือเซตยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นกนกพรแสนทองครับที่เซตเข้ามือเหลือเกินเซตได้อย่างยอดเยี่ยมนิ่มนวลละมุนครับคนนี้คือมีจังหวะหนึ่งที่ดวลหน้าเน็ตกับจีนปรากฏว่ากนกพรเนี่ยสามารถชนะจีนได้กับการดวลหน้าเน็ตครับโอ้โหทั้งที่ตัวเล็กกว่ามากแต่เขายังชนะได้แล้วพูดถึงการเซตเนี่ยเซตเหมือนนุสราเลยครับคือมีความนุ่มนวลน้ำหนักในการเซตก็ดีก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราชนะจีนเลยครับการเซตลูกยากๆเนี่ยทำได้หมดเลยก็ต้องชื่นชมครับอายุไม่ถึง 19 ปีแต่ว่าเล่นดีมากส่วนอีกคนนึงก็เป็นกัญญารัตน์ที่ติดรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมหรือเรียกว่าบอลแรกนั่นแหละครับคือบอลแรกเราเป็นอันดับ1ของโลกอยู่ตอนนี้ในรายการชิงแชมป์โลกนะครับเป็นอันดับ1ไม่มีใครแย่งได้เลยครับนั่นก็หมายความว่าบอลแรกในการแข่งขันเนี่ยเรารับดีมากแต่ว่าในขณะเดียวกันครับทีมชาติญี่ปุ่นก็มีสถิติผู้เล่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคืออาคิโมโตะมิคุตำแหน่งหัวเสาที่ทำแต้มสูงสุดของรายการเขาทำไป 136 แต้มนะครับและก็ยังมีนิชิกาวะตำแหน่งลิเบโรที่ขุดบอลดีที่สุด 89 ครั้งซึ่งก็โดดเด่นด้วยกันทั้งคู่โดยที่สถิติก่อนหน้านี้วอลเลย์บอลหญิง U19 ของไทยเคยพบกับญี่ปุ่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อปี 2018 ซึ่งผลเนี่ยก็ปรากฏว่าญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไทยไป 0-3 เซต แต่ว่าสถิติดังกล่าวเนี่ยก็จะบอกไม่ได้นะครับว่าทีมไหนจะแพ้หรือว่าทีมไหนจะชนะ คืออยู่ที่แมตช์นี้นะครับว่าทีมไทยหรือญี่ปุ่นเนี่ยใครจะสามารถระเบิดฟอร์มการเล่นจนผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกหรือว่ารอบ 4 ทีมได้ โดยครั้งนี้ทีมที่ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมที่แพ้จะตกลงไปแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 ต่อไปนะครับ มาลุ้นกันว่าสาวไทยเราจะชนะหรือเปล่า ถ้าชนะญี่ปุ่นได้อีกเนี่ยคือเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวใครแล้วสำหรับสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ถือว่ามีความยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เอาละครับมาดูเพื่อนบ้านเราหน่อยครับ เวียดนามเองก็แอบหวังเล็กๆกับเรา ถึงแม้ว่าในเกมที่เราชนะจีนเนี่ยหลังจบเกมสื่อของเวียดนามเองก็ได้ออกมารายงานผลการแข่งขันดังกล่าว ซึ่งทำให้มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงไทย U19 ชนะจีนได้เพราะความโกง และตัวเก่งของจีนก็ขึ้นไปเล่น U21 หมดแล้ว แฟนเหงียนเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานาครับบอกไทยโกงบ้างจีนอ่อนบ้าง โดยมีหลายเม้นต์เลยครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในเกมที่ไทยชนะจีน หลังจบเกมเนี่ยบางเม้นต์ก็บอกว่าไทยเนี่ยชนะทีม B ของจีน U19 ตัวเก่งของจีนเลื่อนไปเล่นชุด U21 หมดแล้ว ส่วนเม้นต์ต่อมาเขาบอกว่าตัวหลักจีนขึ้นไปเล่น U21 หมดแล้ว แต่ยังไงก็ต้องยกย่องไทยที่เล่นดีวริศรากับการจนาลุกเป็นไฟ ส่วนเม้นต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนเริ่มเกมตัวเซตไทยมือซ้ายแตะตาข่าย แต่ว่ากรรมการไม่ปรับฟาวล์ไทยได้แต้มจากการโกงจนชนะ แม่เวียดนามใส่ร้ายเราเกินไปนะครับ ส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไทยชนะจีนชุดนี้ที่ไม่มีความเก่ง แต่แพ้ดิกซาง 0-3 คือเราแพ้ดิกซางนะครับในศึกวอลเลย์บอลถ้วยกอรอบรองชนะเลิศ ซึ่งดิกชางก็จัดหนักจัดเต็มครับส่วนเราอายุ 19 ปี ส่วนเมนต่อมาเขาบอกว่าตัวหลักของจีนอยู่กับทีม U21 ที่เพิ่งได้แชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลก แถมชุดนี้ไทยยังแพ้เวียดนาม 3 เซตรวด และเมนต่อมาครับเขาบอกว่าจะอ้วกโกงแต่ภูมิใจมากเนี่ยครับก็เป็นเมนเวียดนามในแมตช์ที่เราชนะจีน คือเขาไม่ได้แสดงความยินดีกับเราเลยครับ อาจจะอิจฉาเราด้วยซ้ำครับสำหรับแฟนเหงียน คือรายการนี้ไม่มี challenge ครับ กรรมการก็มองด้วยตา และก็ตัดสินให้ไทยได้แต้มจนชนะจีน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราครับ เป็นเกี่ยวกับกรรมการ และจังหวะนั้นเองก็น่าจะไม่โดนด้วย แล้ววันนี้ก็ต้องดวลกับญี่ปุ่นครับ ยังไงก็รอติดตามกันสำหรับสาวไทยเราเวลา 17 นาฬิกาอย่าลืมตามเชียร์กันนะครับแอดก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหลังจากจบเกม ยังไงรอติดตามกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ